เฮ้ยคุณแซงคิวฉันเหรอ
อะไรของคุณเนี่ยอย่ามาพูดมั่วๆนะ
เอาอันอื่นก็ได้ครับ มันก็อร่อยเหมือนกันแหละ
ไม่ได้ค่ะไม่เห็นเหรอว่าลูกฉันชอบสีเนี้ย ใช่ไหมเอวา
ใช่ค่ะแม่
แล้วอีกอย่างอ่ะมันก็เหลือแค่อันเดียวอ่ะเอามาเลยนะเอามา
อะไรของคุณอะไรเนี่ยปล่อยบอกให้ปล่อยไง
แก เอามานะเอามา
เฮ้ย ไม่ให้
ฉันบอกให้เอามาเอามา
ใครวะ โยนมาได้ไม่รักษาความสะอาดเลย
คุณฉันขอโทษกันแล้วกันเดี๋ยวฉันซื้อให้ใหม่ คุณคะเอาสายไหมให้ผู้หญิงคนนี้สองอันนะคะ นี่ค่ะ
เอ้าเฮ้ย คุณ
หยุด สายไหมฉันล่ะ
ใช่ไหมอะไรฉันไม่รู้เรื่อง
อย่ามาโกหกก็ฉันเห็นแกเป็นคนเอาไปอ่ะ
อย่าลืออย่านะ อะไรอ่ะท่าทางก็น่าจะมีเงินก็อีแค่สายไหมถุงเดียวน่ะถึงกับมาลื้อของฉันเลยเหรอ
โอเค ฉันขอโทษกันแล้วกัน
อะไรกันวะคนรวยสมัยเนี้ยมันยังไงกันวะ อืม
เฮ้ย แล้วมือถือมันอยู่ไหนวะเนี่ย
เอาอีกแล้วเหรอไม่เข็ดใช่ไหมอยากโดนใช่ไหม
เฮ้ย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 
หืม อะไรกันวะ เสียงอะไรวะนะ
เฮ้ย เสียงมือถือนี่ว่ะ
โอ๊ย โหโธ่เว้ยไอ้พวกคนรวยรังแคคนจนเดี๋ยวได้ให้เจอนะโว้ย
นี่ครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะแค่ไม่ได้สีที่ถูกใจก็เท่านั้นเอง อ่ะเอวา เฮ้ย มือถือ เออคุณคะ คุณเห็นมือถือฉันไหมคะ ฉันจำได้ว่าฉันวางไว้ตรงนั้นนะคะ
ไม่นะครับ
แต่ฉันจำได้จริงๆนะคะ ในกระเป๋าฉันมันก็ไม่มีอะค่ะ ฉันจำได้จริงๆว่าวางไว้ตรงนั้นนะคะ
คุณไปทำหล่นไว้ที่อื่นหรือเปล่าครับ
ไม่นะ ฉันจำได้จริงๆว่าตอนที่ฉันนั่งอยู่อะฉันวางมือถือไว้ตรงนั้น เอ๊ะ หรือว่าคุณกับผู้หญิงคนนั้นอะร่วมมือกันขโมยมือถือฉันใช่ปะ
เปล่านะครับ ผมไม่รู้เรื่องเลย
ไม่เป็นไรค่ะ ที่นี่มีกล้องวงจรปิด เดี๋ยวก็รู้ว่าใครขโมยมือถือฉันไป คุณตำรวจคะ มันอยู่นั่นไงคะ จับมันเลยค่ะ ไปลูก คุณตำรวจคะ ผู้หญิงคนนี้ขโมยโทรศัพท์ฉันไปค่ะ จับเลยค่ะ
อะไร นี่ อย่ามากล่าวหาฉันนะ แบบนี้ใส่ร้ายฉันนะเนี่ย ฉันเสียหายนะ ไหน โทรศัพท์มือถือ มันอยู่ไหน ฮะ ไม่มีเลย อยู่ไหนอะ
ไม่มีครับ
แต่
เห็นไหมล่ะ มีไหม เดี๋ยวฉันก็แจ้งความหมิ่นประมาทกลับซะเลยนี่
ใช่ครับ เสียเวลาทำมาหากินหมดเลยเนี่ย
นี่คุณครับ มือถือตัวเองหายอ่ะอย่าโทษคนอื่นนะครับ ควรโทษตัวเองมากกว่า เสียเวลาคนอื่นหมดเลยเนี่ย
เออเออ ไปลูก
พี่แอนมือถือแล้วพี่
อยู่ในที่ปลอดภัยเว้ย ไหนวะ มือถืออยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย โอ้
นั่นไงคะคุณตำรวจ มันอยู่นั่นไงคะ
นี่ไง
อืมพี่นี่โคตรฉลาดเลย สุดยอดเลยพี่
อยู่นี่เองเอาของฉันคืนมานะ
ใครวะพี่
ยีป้านั่นเหรอ เจ้าของถุงขยะนี่ไง ฉันไปขโมยถุงขยะมันมา มันโกรธมากเลยอ่ะ มันเอาไม้ไล่ตีฉันเว้ย
เฮ้ย งั้นก็หนีดิวะพี่
โอ้ไป
เฮ้ย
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 โอ๊ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่แอน พี่แอนไปเร็วพี่
อะไร โทรศัพท์ไอ้บีมโทรศัพท์
ช่างมันพี่ไปก่อน ช่างมัน
โอ๊ย โอ๊ย
เอาไปขายคงได้ราคาหรอก <laughs> เฮ้ย เฮ้ยโทรศัพท์ เออ ฮัลโหล
คุณป้าคะ คุณป้าเก็บมือถือหนูได้ใช่ไหมคะ
หนูนี่เองป้าจำได้แล้วนี่จ้ะมือถือของหนู
เฮ้ย หนูคิดว่าหนูจะไม่ได้คืนแล้วอะค่ะ ว่าแต่ป้าเจอมือถือหนูที่ไหนอะคะ
มีคนน่ะจะขโมยไอ้เนี่ยในรถเข็นของป้าแล้วพอป้าวิ่งตามมันน่ะมันก็วิ่งหนีจนรองเท้าหลุดแล้วป้าเก็บรองเท้ามาก็เห็นมือถืออยู่ในรองเท้านี่แหละจ้า
ป้าคะใช่ผู้หญิงกับผู้ชายไหมคะ
ใช่ใช่ เฮ้ยนั่นไงมันเดินกันมานั่นแล้ว
ไปลูกไอ้วาวิ่ง
เพราะแกคนเดียวเลยเห็นไหมเราโทรศัพท์มือถือก็ไม่ได้เนี่ย รองเท้าก็ไม่มีใส่เนี่ย
ก็ผมกลัวพี่โดนจับนี่
เฮ้ย
หยุด
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
แก ไอ้พวกเลวพวกแกสองคนรู้จักกันจริงๆด้วยอ่ะแกรวมหัวกันขโมยมือถือฉันคราวนี้แกไม่รอดแน่
อะไรเอาอะไรมาพูดหลักฐานมีเหรอโทรศัพท์ก็ไม่มีซะหน่อยมาจับฉันได้ไง
ฉันนี่แหละจะไปเป็นพยานให้แม่หนูคนนี้
เฮ้ย ไปโอ๊ย
เฮ้ยเปลี่ยน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ย
มาลูก
โอ๊ยโอ๊ยปล่อยดิวะ
คราวที่แล้วอ่ะตำรวจค้นตัวแกไม่เจอคราวนี้แกไม่รอดแน่
ไอ้
ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจเหรอคะค่ะฉันจับคนที่มันขโมยมือถือฉันได้แล้วนะคะ
โอ๊ยปล่อย ไอ้เดมยืนบื้อทำไมล่ะวะไม่ช่วยหรอกเว้ยเฮ้ย
ช่วยไงพี่ก็โดนจับอยู่เนี่ย
เฮ้ย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่หลุดไม่หลุด
ไปพวกหัวขโมยไปโรงพัก
เดี๋ยวคุณตำรวจขอรองเท้าใส่หน่อยได้ไหมอ่ะ
ไปเลยไป
เจ็บมากเจ็บไม่ไป ไม่ไป
เอ่อป้าคะหนูขอบคุณป้ามากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไร ไม่มีอะไรแล้วป้าขอตัวนะ
เอ๊ะเดี๋ยวค่ะป้าป้าคะป้าอยากมีงานดีๆทำไหมคะไปเป็นแม่บ้านที่บริษัทหนูไหมหนูมีเงินเดือนแล้วก็ที่พักให้ป้าด้วยนะคะ
จริงเหรอหนูจะให้งานป้าทำเหรอ
ใช่ค่ะเพื่อตอบแทนความดีของป้าไงคะ
ทำจะทำป้าจะได้ไม่ต้องมาคุยขยะอีกต่อไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะป้า ขอบคุณป้าสิลูก
ขอบคุณค่ะป้า ป้าเก่งมากๆเลยค่ะ
จ้า